นิทานเรื่องคุณตาเริงกับผลแตงโมวิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ชื่อตาเริงกับยายนา สองสามีภรรยาปลูกกระท่อมอยู่ณดินแดนอันไกลโพ้นนอกเหนือจากหมู่บ้านคนอื่นไปไกลแสนไกล สองตายายมีอาชีพเลี้ยงวัว ทุกๆเช้าตายายจะต้องไปเกี่ยวหญ้าให้วัวทุกวัน ขณะที่ตาเริงเกี่ยวหญ้าให้วัวอยู่นั้น ก็มีความคิดในใจขึ้นมาว่า
ทำไมฉันถึงเกิดมาจนแสนจน เมื่อไรฉันจะถูกลอตเตอรี่อย่างเขาบ้างนะ
เมื่อคิดได้เช่นนั้น ตาเริงจึงเดินทางเข้าหมู่บ้านเพื่อไปหาซื้อลอตเตอรี่ในตลาด วันถัดมาตาเริงก็ถูกหวยสมดั่งใจปรารถนา ตาเริงทั้งดีใจทั้งตกใจปนเปกันไป หัวใจเต้นระรัวไม่เป็นจังหวะ พอตั้งสติได้ตาเริงจึงรีบวิ่งไปบอกยายนา เมื่อยายนารู้ข่าวก็เป็นลมล้มลงทันที ยายนาสลบไปเป็นเวลา1 ปีกับอีก4 วันจึงฟื้น พอฟื้นขึ้นมาแล้วคำแรกที่ยายนาถามตาเริงก็คือ
นี่ตาเริง เงินรางวัลหายไปไหนหมดล่ะฮะ
ตาเริงจึงตอบไปว่า
ฉันก็เอาไปซื้อเหล้าเลี้ยงเพื่อนฝูงหมดแล้วล่ะยายนาเอ้ย
เมื่อยายนาได้ยินเช่นนั้นจึงเกิดความโกรธ ก็เลยคว้ามีดพระไล่ตาเริง ด้วยความกลัวตาเริงจึงวิ่งหนีสุดชีวิต ยายนาวิ่งตามตาเริงไม่ทันจึงปล่อยมีดให้ลอยเคว้งคว้างไปกลางอากาศ มีดนั้นเฉี่ยวหัวตาเริงไปนิดเดียวแล้วก็ไปปักลงตรงต้นไม้ทำให้ตาเริงยิ่งตกใจและยิ่งวิ่งเร็วกว่าเดิมหลายเท่า ตาเริงวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตเป็นเวลา3 วัน 3 คืนจนผอม เมื่อวิ่งมาจนรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วตาเริงจึงหยุดพัก บริเวณนี้เป็นหมู่บ้านที่ตาเริงไม่เคยมาและไม่เคยเห็นมาก่อน ระหว่างนี้ตาเริงก็ได้กลิ่นหอมของไก่ย่างลอยมาแตะจมูก ด้วยความหิวตาเริงจึงเดินตามกลิ่นนั้นไป เมื่อมาถึงด้วยความที่ไม่มีเงินซื้อตาเริงจึงตัดสินใจขโมยไก่ย่างนั้น และก็ไม่ลืมที่จะหยิบข้าวเหนียวไปด้วย1 ถุง แล้วตาเริงก็รีบวิ่งหนีอย่างไว ระหว่างที่วิ่งหนีอยู่นั้นมือก็แกว่งไปมาทำให้ไก่ย่างหลุดหายเหลือแต่ไม้ ส่วนข้าวเหนียวก็กระเด็นหายเหลือแต่ถุงเปล่าๆ ด้วยความหิวเพราะไม่ได้กินข้าวมาหลายวันตาเริงจึงทรุดนั่งลงร้องไห้ เด็กเลี้ยงวัวได้ยินจึงเดินมาดูและถามว่า
คุณตามานั่งร้องไห้ตรงนี้มีเรื่องอะไรเหรอครับ
ตาเริงจึงตอบไปว่า
ตาหิวนะหลานเอ๋ยไม่ได้กินข้าวมาตั้ง3 วันแล้ว
เด็กเลี้ยงวัวจึงยื่นแตงโมที่ตัวเองมีอยู่ให้กับคุณตาเริง คุณตาเริงรับแตงโมนั้นไว้ด้วยความปิติยินดี เมื่อเด็กน้อยเดินจากไปตาเริงจึงคิดหาวิธีกินแตงโม ด้วยความหิวตาเริงจึงไม่รอช้ารีบทุ่มแตงโมลงพื้นเพื่อให้แตงโมแตก ทันใดนั้นตาเริงก็เหลือบไปเห็นเนื้อแตงโมเป็นสีเหลืองทองอร่ามตา ด้วยความดีใจตาเริงจึงพูดออกมาว่า
โอ้ นี่มันทอง ทองทั้งนั้นเลย ข้ารวยแล้ว
ตาเริงจึงได้โกบโกยทองนั้นหอบใส่เสื้อแล้วห่อกลับบ้าน แต่พอมาถึงบ้านไม่เห็นยายนาแม้แต่เสื้อผ้ายายนาก็หายหมดเกลี้ยง พบเพียงจดหมายระบุข้อความไว้ว่า
ตาเริงเอ้ย ฉันไปอยู่ดาวอังคารแล้วนะจ๊ะ ถ้าคิดถึงฉันเขียนจดหมายหาฉันได้ทุกเมื่อ
หลังจากอ่านจบแล้วตาเริงจึงคิดในใจว่า
ถ้าไม่มียายนา ชีวิตข้าเจริญรุ่งเรืองดีแท้ ดีแล้วแกไปไม่ต้องกลับมานะ
ขณะที่ตาเริงกำลังคิดเพลินๆอยู่นั้น เสียงปริศนาก็ดังขึ้น
นี่ตาเริง ตื่นเลยนะ ตื่นไปเกี่ยวหญ้าให้วัว นอนตะวันสายโด่งป่านนี้ยังไม่ตื่นอีก ตื่นเลย วัวรอกินหญ้าจนหิวแย่แล้ว ปัดโธ่เอ้ย ข้ากำลังฝันดีเลยเชียว ทองของฉันหายไปภายในพริบตาเดียว แล้วเรื่องที่ฉันถูกลอตเตอรี่ก็คือความฝันน่ะสิ โธ่เอ้ย เมื่อไหร่ฝันฉันจะเป็นจริงสักที